ครับมื้อนี้ก็พามาชมว่านดอกทองครับ ว่านดอกทอง นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ตามบ้านเรือน ว่านดอกทอง เป็นว่าน เสน่ห์เม็ด เสน่ห์มหานิยมนะครับ ในความเชื่อมาแต่ครั้งโบราณ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ว่านดอกทองครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกไว้ตามบ้านเรือน จะช่วยเสริม ความเป็น สิริมงคลนะครับ เป็นว่านมงคลแก่บ้านเรือนนะครับ เป็นว่านให้ช่วยให้ผู้คน พบเห็นและกะ เพื่อนบ้านรักใคร่ไหลหลงนะครับ ในเสน่ห์การพูดการจานะครับ ว่านดอกทองครับ ถ้าปลูกไว้ตามร้านค้าร้านขายจะช่วยให้การค้าการขาย ขายคล่องขายดีนะครับ ผู้คน ชอบ ในการ พูดจาต่างๆนะครับ ลักษณะหัวเหง้าของเขาจะ มีหัวขนาดเล็ก และก็แตกไหลแตกก่อนะครับ จนเต็มกระถางครับ เป็น ไม้มงคลและก็ ปลูกประดับได้ตลอดปีนะครับ ว่านดอกทองเป็นว่านอยู่ในสกุลขิงนะครับ ใส่ปลูกประดับได้ตลอดปีนะครับ แตกไหลแตกก่อจนเต็มกระถางอย่างนี้นะครับ ชื่อต่างๆของว่านดอกทองครับ ว่านมหาเสน่ห์ ว่านราคะ ว่านดอกทองตัวเมีย ว่านดอกทองกระเจ้า ลักษณะดอกของเขาเป็นรูปกรวยสีขาว นะครับ การปลูกการขยายพันธุ์นะครับ ควรปลูกในวันจันทร์ ข้างขึ้นนะครับ สรรพคุณของว่านดอกทองครับ ใส่เป็นว่านเสน่ห์มหานิยม เป็นว่านเสน่ห์ว่านเจ้าสู้นะครับ หนุ่มโบราณจะใส่ มาผสมกับน้ำมันจันทร์นะครับ ใส่บดและก็นำมาทาริมฝีปากนะครับ จะเกิดเสน่ห์ เมตตามะ ทาง มหานิยม ทางกามโลกีนะครับ ว่านดอกทองครับ ผู้หญิงครับจะนิยมเก็บดอกของเขาใส่กระเป๋านะครับ ใส่ได้ทั้งสดและแห้ง จะช่วยเกิดเสน่ห์ คนรักใคร่ไหลหลงในกามโลกีนะครับ ว่านดอกทองก็ยังช่วยการค้าขายด้วยนะครับ ช่วยเสริมช่วยให้คนนิยมชมชอบนะครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ